หลังจากก่อนหน้านี้ต้นสังกัดของศิลปินสาว ฟรีน สโรชา และเบคกี้ รีเบคก้า ได้ออกแถลงการแจ้งเตือนบุคคลในโลกออนไลน์ ที่มีการคุกคามละเมิดสิทธิ์และข้อความประสงค์ร้ายต่อศิลปินไปหลายครั้งแล้ว แต่ยังคงโดนผู้ไม่หวังดีเผยแพร่คลิปไม่หยุดล่าสุดบริษัทต้นสังกัดไม่ขออยู่นิ่งต่อไป ส่งทีมเข้าแจ้งความดำเนินคดีทันที ทางบริษัทได้รับมอบหมายจากทางศิลปินในสังกัด เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2566 เพื่อให้ทางฝ่ายกฎหมายเข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.วังทองหลางและได้ดำเนินการแจ้งความลงบันทึกประจำ เพื่อดำเนินการกับบุคคลที่กระทำการคุกคามและละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของศิลปินในสังกัด นอกจากนี้ยังทิ้งท้ายต่ออีกว่า หากท่านใดพบเบาะแสการกระทำผิด สามารถส่งหลักฐานมาได้ที่ report@idolfactory.studio พร้อมจัดการเชือดไก่ให้ลิงดู ไม่ขออดทนต่อแอนตี้อีกต่อไปเมื่อสันติไม่ใช่ทางออกก็ไปเจอกันที่โรงพักจ้า ดันหลังให้ค่ายปกป้องศิลปินเอาจริงให้เด็ดขาดเลยค่ะ